เข้าใหม่อีกคันครับ City Turbo ปี 2020 ครับ นี่ครับดูคันนี้เลยครับ สวยงามมากครับ สีขาวมุกเลยนะฮะ โอ้โห ดูดิ สภาพดีมากเลยครับ บอกเลยครับคันนี้ นี่ครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับ สวยมากครับผม VTEC Turbo ครับสำหรับ City ตัวนี้ครับ ครับดูสภาพด้านในกันบ้างครับผมนี่เลย โอ้โห ใหม่กริ๊กเลยนะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผมนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว SV นะครับปี 2020 นะครับ ไมล์ 22,000 เองนะครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลย ดูภายในนะครับผมสุดยอดเลยครับ ใหม่กิ๊กมากเลยแทบไม่ค่อยได้ขับเลยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Honda City นะครับเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับผมปี 2020 ครับขับไปแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ เรื่องประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็กระทัดรัดสะดวกสบายนะครับ ไปไหนสะดวกคล่องตัวแน่นอนครับ ใครสนใจอยู่ติดต่อมาได้เลยครับ สีขาวมุกสวยมากฮะ